死んでいる。
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。
โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีเวลที่ออฟกอดออฟเยออฟมังการทางทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ผมนะครับ EgqZX2 นะครับซึ่งวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนโหลด Free Fire Max นะครับซึ่ง เราเนี่ย ไม่ต้องโหลดอะไรเยอะเลยนะครับใช้แค่แอปเดียวนะเราก็สามารถดาวน์โหลด Free Fire Max นะครับแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะ สอนโหลดนะครับแล้วก็จะพาเข้าไปดูในเกม Free Fire Max กันนะครับโอเคก็อย่างแรกที่เราต้องมีนะครับก็เข้าไปใน Play Store เลยนะครับแล้วค้นหาคำว่าVPN นะครับมาเลเซียนั่นเองนะครับ นี่นะครับ VPN มาเลเซียนะครับผมแล้วเราก็เข้ามาที่อันแรกเลยนะครับ กดติดตั้งไปเลยนะครับ <coughs> แล้วก็รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคครับผมรอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เน็ตทุกคนนะเราก็กดเปิดไปเลยนะครับ โอเค หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็อย่างแรกที่เราต้องเลือกครับ ก็เลือกในส่วนของข้างบนก่อนเลยนะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ ตรงที่มันเขียนว่าสิงคโปร์นะครับกดไปก่อนครับ แล้วกดไปที่ แนะนำนะครับเซิร์ฟ4นะครับผมนี่นะครับกัวลาลัมเปอร์4นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็กดในส่วนของ อันแรกไปนะครับ เนี่ยครับกดอันแรกเลยนะครับ แล้วเราก็กดตกลงนะครับผม โอเค แล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้มันกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้พี่ก็ได้ทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเนี่ยมันจะมีแบบเวลาให้นะครับ เขาจะจำกัดเวลา 1 ชั่วโมงนะครับผม ก็คือถ้าใกล้ครบ 1 ชั่วโมงแล้วเราก็มาเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วก็กดใหม่ได้นะครับ โอเค ก็หลังจากที่เรา กดเปิด VPN เสร็จนะครับ เราก็มาตรงตั้งค่าของเครื่องเราเลยนะครับผม มาที่แอปนะครับ มาที่แอปนะครับ แล้วก็ค้นหา Play Store ของเรานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ นี่นะครับค้นหา Play Store ของเรานะครับ นะครับผมนี่แล้วก็กดตรงที่เก็บข้อมูลนะครับ กดล้างข้อมูลไปเลยนะครับ <coughs> โอเค เมื่อล้างเสร็จปุ๊บนะเราก็เข้า Play Store นะครับผม ในหน้านี้อาจจะรอนานกว่าเดิมนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เข้า Play Store มานะครับเราก็มาเปลี่ยนบัญชีนะครับ ผมนี่นะครับ กดไปที่ขวาบนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบัญชีของเราเลยนะครับ นี่นะครับผมก็เปลี่ยนบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะตอนนี้นะ แล้วเราก็ค้นหาคำว่า Free Fire ไปนะครับ นี่นะพี่ค้นหาคำว่า Free Fire ไว้แล้วนะครับผม กดมาที่ Free Fire นะครับ แล้วกดตรงที่ Garena International I Private Limited นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมันก็จะขึ้นในส่วนของ Garena Free Fire Max มานะครับ สามารถกดติดตั้งไปเลยนะครับ นี่นะครับ กดติดตั้งไปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมเปลี่ยนบัญชีนะ ถ้าทุกคนไม่เปลี่ยนบัญชีนะครับ ทุกคนก็จะไม่สามารถโหลด Free Fire Max ได้นั่นเองนี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็รอมันโหลดเสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองเข้าเกมกันดูนะครับผม
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง 1นะคะ ก็จะมี ID เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ 3 ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด 1,000 บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
โอเคนะครับผมตอนนี้พี่ก็โหลด Garena Free Fire Max เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าคือถ้าใครนะครับอยากให้โหลดเร็วๆนะครับน้องๆเนี่ย คือพี่จะแนะนำนะว่าคือให้เข้าไปที่แอปไอตัวนี้เลยนะครับไอเนี่ยไอ VPN Malaysia เนี่ยแล้วกด disconnect เลยนะครับ แล้วมันจะใช้เน็ตเราโหลดนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เร็วกว่านั่นเองนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากโหลดให้เร็วๆนะก็ใช้เน็ตตัวเองโหลดดีกว่านะครับโอเคก็ พี่ก็จะทำการเชื่อมต่ออีกรอบหนึ่งนะครับโอเค ตอนนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดเปิด Garena ครับเมื่อเราเข้ามานะครับมันก็จะให้กดยืนยันนะเราก็กดยืนยันไปเลยนะครับผม กดอนุญาตนะครับ กดอนุญาตเหมือนเดิมนะครับ กดอนุญาตเลยนะครับมันจะมีให้อนุญาตประมาณ 3-4 รอบนะครับโอเคนะครับนี่ครับเมื่อเข้าเกมมามันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ รอมันโหลดสักครู่นึงนะครับในส่วนของ Garena Free Fire Max เนี่ยอาจจะมีการ lag เล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราใช้ VPN นะครับเราไม่ได้ใช้เน็ตตัวเองนั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ขอเบาเสียงแป๊บนึง นี่นะครับ Garena Free Fire Max ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ นะครับพี่จะล็อกอินด้วย guest นะครับผม เพราะว่า เราไม่มีID นะครับที่จะล็อกอินนะครับแล้วก็ใช้ guest ไปก่อนนะครับ ครับแล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็ดูไปก่อนนะครับ สิ้นสุดเวลาทดสอบไว้เอาหน้านะครับก็คือ เราเนี่ยคือตอนนี้เหมือนโควต้ามันเต็มแล้วนะครับสำหรับ Garena Free Fire Max นะครับก็คือถ้าน้องๆอยากเล่นนะครับเดี๋ยวทางเพจ Garena Free Fire Max นะครับเขาจะประกาศนั่นเองนะครับโอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย